สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาดูช่องตัวเองนะ กดติดตามให้หน่อยครับ อืม กดติดตามให้ผมหน่อยนะครับ ผมไม่มีผู้ติดตามเลย ตอนนี้ผู้ติดตามน้อยมากเลยครับ ผมต้องการดูผู้ติดตามนะครับ
และดูเพื่อนผมและดูเพื่อนผมครับทุกคน อ่ะดูเพื่อนผมอ่ะแต่ผมไม่ดูเลย เนี่ยด
นี่ครับเพื่อนผมครับ
ู
ผู้ติดตามสองคนช่วยผมครับ อันนี้
การดูห้าร้อย
ผม ผมขอหนึ่งร้อยซับนะครับ ได้นะ ได้นะครับ ขอนะครับ
เจ็ดเจ็ด เป็นเจ็ดเลย
ผมไม่มีผู้ติดตามเลยอะครับ อืม บายครับ ผมขอหนึ่งร้อยซับเร็วๆนะครับ